สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยมา review ของฝากจากเมืองไทยนะคะพี่สาวกลับมา แล้วนะคะ นี่ค่ะ มะละกอหนึ่งลูกค่ะทุกคนนี่ นะคะ แล้วก็อันนี้ครับ เป็นผลไม้ที่ปุยชอบ พี่สาวปุยก็เอามาฝากนะคะนี่ค่ะ แก้วมังกรนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอันนี้ ปลาสลิดทอดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็มีนี่ค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็มีนี่ รสดีด้วยนะคะ ผงปรุงลาบนะคะทุกคนนี่ เวลาเรา พริกไม่ได้คั่วพริกกับข้าวคั่วนะคะใช้อันนี้ได้เลยนะคะ ใช้ง่ายค่ะ นี่ค่ะอร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะได้มาหลาย ห่อเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นปลาร้าสับนะคะ นี่ อยู่ในถุงก็ยังไม่แกะออกนะคะ แล้วก็ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นยาย้อมผมนะคะยาสระผม ยาปิดผมงอกนั่นเองนะคะก็ ยี่ห้อต่างๆนะคะเอามาลองดูนะคะ นี่ มียี่ห้อแต่ละยี่ห้อนะคะของที่นี่ก็มีค่ะปุยก็ ซื้อใช้เหมือนกันถ้าอันนี้ก็ เวลาไปเมืองไทยก็ถือมาเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ใช้ง่ายดีแล้วก็ บางทีแบบ อยู่ได้2 อาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าซื้อนี่บ่อยๆก็แพงเหมือนกันนะคะทุกคนก็ประหยัดได้ก็ประหยัดนี่ค่ะชอบมากมะละกอนะคะ อยู่นี่ก็ลูกละ10 ยูโรมั้งนี่ แล้วนี่ค่ะ อันนี้ชอบมากค่ะ อันนี้เป็น แก้วมังกรนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะวันนี้ก็มา review ของฝากจากเมืองไทยนะคะขอบคุณมากๆพี่สาวคนสวยนะคะ ของฝากจากเมืองไทยเป็นอะไรที่ถูกใจมากค่ะ อ๋อลืมไปยังมีข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว1 กิโลนะคะเป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะเป็นข้าวใหม่สำหรับ ปีนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหมี่กรอบด้วยค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ กรอบนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณพี่สาวที่เอาของฝากที่ถูกใจมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน